ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตต่อจากคลิปที่แล้วนะครับในส่วนของ CryptoTab นะครับที่ได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับในส่วนของแอปมือถือ CryptoTab นะครับ คลิปที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวันที่6นะครับผมที่เป็นคลิปอัปเดตนะครับแอปขุด Bitcoin CryptoTab ยังจ่ายอยู่ไหมนะครับ ที่ผมได้ถอนเงินให้ดูในคลิปนั้นนะครับผมบนมือถือนะที่ผมถอนออกไปนะครับก็คือวันที่6มกราคมนะครับ2021ที่ถอนออกไปประมาณ 40,000 ซาโตชินะครับนี่นะฮะเป็นประวัติการถอนในคลิปนะครับ ผมไม่ได้เปิดในมือถือให้ดูนะครับเพราะว่าผมได้ทำการออกจากระบบแล้วก็เข้ารหัสเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยข้อมูลเดิมเนี่ยหายหมดเลยนะครับมีใครรู้วิธีการแก้ไขช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพราะว่าผมออกจากระบบในบัญชีที่ผมถอนเงินนะครับแล้วก็เข้าไปบัญชีเดิมนะครับแต่ข้อมูลเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นข้อมูลใหม่หมดเลยนะครับใครรู้วิธีแก้ไขช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมโอเคนะครับผมพยายามเข้าดูแล้วหลายรอบนะครับเข้าไม่ได้นะครับเข้าบัญชีเดิมไม่ได้นะครับก็เลยมาเปิดในคลิปให้ดูนะครับเป็นประวัติการถอนเงินนะครับ ผมได้ใช้ในส่วนของกระเป๋า Bitkub นะครับในการเก็บ Bitcoin และรับ Bitcoin นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของอีเมลนะครับที่ทาง CryptoTab เนี่ยได้จ่ายเงินเข้ามาในส่วนของ Bitkub ให้ดูนะครับว่ามันยังจ่ายอยู่ 100% นะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ อีเมลนะครับที่ทาง CryptoTab เนี่ยได้จ่ายเข้ามานะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านจาก Bitkub มานะครับว่ามียอดเงินเข้ามานะครับอยู่ที่ 0.004 นะครับนี่ฮะตรงนี้ดูยอดด้านบนนะครับ BTC นะครับผมหรือประมาณ 40,000 ซาโตชินั่นเองนะครับ เงินเข้าจริงนะครับผม อันนี้เป็นแอป Bitkub นะที่ผมใช้เก็บ Bitcoin นะครับก็ได้รับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเปิดในส่วนของตัว Bitkub ให้ดูนะครับในบัญชีนะครับการแจ้งเตือนว่าเงินเข้าจริงนะครับผม โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะใช้ทั้งเว็บหรือว่าแอปก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของยอดเงิน Bitcoin ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin ขึ้นไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ กดไปตรงนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับราคา Bitcoin วิ่งสูงถึง 1,250,000 บาทไทยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ สามารถตรวจเช็คดูได้นะครับใน Bitkub นะครับผม กดตรง Market นะครับตรงนี้ก็จะมีสกุลเงินต่างๆนะครับ ของคริปโตนะครับผมก็มี Ethereum นะครับที่ขึ้นสูงนะตอนนี้ไป 40,900 บาทแล้วนะครับจากที่เห็นเมื่อก่อนเนี่ยแค่ 29,000 นะครับต่อ1 Ethereum นะครับซึ่ง2สกุลเงินนี้ขึ้นสูงมากๆนะครับแล้วก็สกุลเงินอื่นๆเนี่ยก็ยังจะขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คที่ wallet นะครับ แล้วก็กดไป history นะครับประวัติเงินเข้านะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นประวัติของ การถอนเงินของ CryptoTab นะครับนี่ฮะจำนวนเงินนะครับ 0.0004 BTC นะครับเงินเข้าจริงนะครับเข้ามาเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2021 นะครับเพียงแค่ 3 วันเนี่ยเงินเข้าบัญชีเลยนะครับซึ่งผมได้ถอนไปวันที่ 6 นะครับผม เข้าเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับในส่วนของ CryptoTab เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับไปดาวน์โหลดฟรีกันได้เลยนะครับซึ่งมันเล่นฟรีได้นะครับไม่ต้องซื้อในส่วนของCryptoTab แบบโปรมาใช้งานก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของแอป CryptoTab ในมือถือนะครับที่ผมล็อกอินบัญชีเดิมนะครับแต่ข้อมูลเดิมเนี่ยหายหมดเลยนะครับ Bitcoin ที่ผมมีอยู่เมื่อก่อนเนี่ยหายหมดแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นจากอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ล็อกอินอีเมลเดิมนะครับอีเมลที่ผมใช้ถอนเงินในคลิปก่อนหน้านี้นะครับใครรู้วิธีการแก้ไขหรือว่า รู้วิธีทำเนี่ยช่วยคอมเมนต์พูดคุยบอกผมนิดนึงนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะทักมาที่ inbox fanpage ก็ได้นะครับบอกวิธีแก้ไขผมหน่อยนะครับผมนั่งทำมาหลายวันแล้วนะครับมันทำไม่ได้นะครับมันเข้าบัญชีเดิมไม่ได้ซึ่งมันก็เสียดายนะครับและก็ยังไม่ได้ถอนอีกนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับคนที่รู้วิธีการแก้ไขนะเพราะว่าผมก็ล็อกอินบัญชีเดิมไม่ได้นะครับส่งอีเมลแจ้งเตือนไป ส่งอีเมลไปหาแอดมินเขาเนี่ยก็ยังไม่มีใครตอบนะครับ โอเคนะครับก็ยืนยันนะครับว่า CryptoTab ยังจ่ายเงินปกตินะครับผมเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า CryptoTab เนี่ยมันมี 2 ตัวนะครับเป็นแบบธรรมดาแล้วก็แบบโปรแบบโปรเนี่ยจะเสียเงินซื้อ 73 บาทผมซึ่งซื้อไปแล้วติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ CryptoTab แบบโปรนะครับ 73 บาทวิธีการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ ลองไปใช้ดูแล้วนะครับผมก็ใช้แบบฟรีดีกว่านะครับไม่ต้องไปซื้อเงินกว่าเราจะขุดได้ทุนคืนเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มเลยนะครับกว่าเราจะขุดได้นะครับใครที่เล่นบนมือถือเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้เราเชิญเพื่อนด้วยนะครับถึงมันจะคุ้มกับการขุดถ้าคุณเล่นเองนะครับขุดเองเนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ถอนนะครับเดือนหนึ่งก็ยังไม่ได้ถอนนะครับเพราะว่ากำลังขุดของมือถือเนี่ยมันช้านะครับมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยความแรงของแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอย่างเช่นของผมเนี่ยเป็น Oppo F9 นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,500 กำลังขุดนะครับผม 1,500 กำลังขุดที่ผมได้รีวิวไปในก่อนหน้านี้นะครับ ทางที่ดีนะครับใครมีคอมเนี่ยก็ขุดในคอมดีกว่ามันใช้งานง่ายกว่าแล้วก็แรงกว่ามือถือ 100% นะครับถ้าเป็นคอมที่ประกอบมานะครับ ก็ ความแรงเนี่ยเราเอาตามงบของเราได้เลยนะครับ ที่คนประกอบนะ ส่วนใหญ่เขาจะประกอบ stream เกมเล่นเกมหนักๆอะไรเงี้ยความแรงมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถขุดได้ โอเคนะครับ ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ CryptoTab นะครับ ก็จ่ายเงิน 100% นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกนะครับ ในเวอร์ชันของคอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ